มาใหม่อีกหนึ่งวงนะครับ เพชรสวยๆ งานหลุดจำนำ เพชรเม็ดใหญ่เจ็ดเม็ด เจ็ดเม็ดกลางเม็ดละสิบตังค์ บากข้างเม็ดละสองตังค์นะครับ ข้างละ ข้างละห้าเม็ด รวมสิบเม็ด ตัวแหวนเป็นทองเก้าสิบ มีปั๊ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาดแหวนก็อยู่ที่ ห้าสิบห้า เพชรสวยๆ ใส่ขึ้นนิ้วประมาณนี้ น้ำหนักแหวนอยู่ที่ สี่จุดหก กรัม เล่นกับแสงสวยด้วย วงนี้ส่งต่อ สี่หมื่นแปดพัน บาท สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ขายคืนได้ จำนำได้